อีกหนึ่งคดีครับคดีของคุณมะปินหรือว่าคุณวศินทร์เหลืองแจ่มนะที่ถูกฆ่าปาดคอเพื่อชิงโทรศัพท์
ครับ
iPhone นะฮะไปแล้วก็ตำรวจจับคนร้ายได้2คนทั้ง2คนในตอนแรกไม่ยอมรับสารภาพนะบอกว่าเป็นเพียงแค่เอามีดเนี่ยไปจ่อที่คอนะฮะแล้วก็มีดมันพลาดไปสุดท้ายจำนวนหลักฐานนะต้องยอมรับสารภาพแล้วก็คดีความต่างๆมันก็ถูกส่งฟ้องร้องต่อศาลนะฮะนอกจากนี้นะฮะนอกจากก่อเหตุของคุณมะปิ่นไปแล้วปรากฏว่าคนร้ายทั้งสองคนยังไปตระเวนก่อเหตุอีกหลายจุดฮะมีคดีความที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวเนื่องมาอีกหลายคดีครับล่าสุดนะครับทางโฆษกอัยการครับแถลงสั่งฟ้อง2คนที่ก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์คุณมะปิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโดยเรือโทสมนึกเสียงก้องโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
ครับ
พร้อมด้วยคุณประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคุณเจษฎาอรุณชัยพิรมอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา7ครับก็แถลงข่าวร่วมกันนะฮะถึงความคืบหน้าคดีของคุณวศินทร์เหลืองอ่อนซึ่งโดนก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นะครับเมื่อวันที่4มกราคมที่ผ่านมาโดยบอกว่าคดีนี้ครับพนักงานสอบสวนของสน.โคกครามส่งสำนวนพร้อมกับความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหา2คนก็คือนายกิติกรวิกาหะหรือว่าตั้ม กับนายสุพัชชัย จันศรีหรือว่าเอ็กซ์นะฮะทั้งสองคนเนี่ยนายกิติกรเนี่ยเป็นคนลงมือส่วนนายสุพัชชัยเนี่ยเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็ร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในที่ ชุมชนเมืองนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตั้งคณะทำงานอัยการรวม3คนขึ้นมาพิจารณาสำนวนคดีและพยานหลักฐานเพื่อ ทำความเห็นเสนอต่อคุณเจษฎาอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา7พิจารณาครับซึ่งได้สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองคน และในวันนี้ครับอัยการก็นำสำนวนไปยื่นฟ้องทั้งสองคนต่อศาลอาญานะฮะซึ่งในท้ายคำร้องเนี่ย อัยการได้ขอคัดค้าน การให้ประกันตัวเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษค่อนข้างสูงก็เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีแล้วดูจากพฤติการคนร้ายฮะพอก่อเหตุจากคุณมะปิ่นเสร็จแล้วนะฮะในคืนเดียวกันก็ยังไปก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่ของสน.โชคชัยแล้วก็ไปวิ่งราวทรัพย์ในพื้นที่ของสน.โคกครามอีก3คดี
ครับ
ซึ่งดูจากพฤติการเนี่ยเป็นภัยกับสังคมฮะก็ ทั้งสองคนตอนแรกเนี่ยนะฮะไม่รับสารภาพด้วยสุดท้ายมาจำนนด้วยหลักฐานฮะก็เลยอยากจะให้ศาลเนี่ยลงโทษสถานหนักนะครับคุณเจษฎาบอกว่า สำนวนคดีฆ่าชิงทรัพย์ที่ยื่นไปทั้งสองในวันนี้เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นคดีแรกจากหลายสำนวนที่ทั้งสองคนเนี่ยถูกกล่าวหาและเป็นคดีที่มีโทษ สูงสุดก็คือประหารชีวิตครับส่วนที่เหลืออีก3คดีอันนี้เป็นคดีที่มันต่อเนื่องมาก็คือคดีชิงทรัพย์กับคดีวิ่งราวทรัพย์นะฮะก็โดย
อ่า
ทางพนักงานแล้วก็อัยการก็จะทยอยส่งฟ้องให้แล้วเสร็จในกุมภาพันธ์นี้ครับ